ก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ช่องHunSa_chครับผมนี่อยู่น้องแต้มในเกม Roblox map ลับแลครับผม
ไม่ใช่ The Mimic
ลับแลไม่ใช่เหรอ
รับแล้วโอ้โหย
อาจจะมีเสียงเด็กบงเด็กบ้าแถวไหนนะครับทุกคนไม่หรอก
มันแท้จริงเป็นคนที่ชอบมาเล่นเกมกับผมนะครับ
ปล่อยแม่งครับทุกคนปล่อยแม่งไม่เป็นไรก็
เอากูไม่มีอลิสก็ลืม
มีเสียงหน่อยไม่เป็นไรทุกคนไม่มีปัญหาต่อคลิปเรานะครับ
อ่ะพี่หันนี่หนูสร้างแบบแล้วกดเพย์
อันไหนวะเขียวหรือฟ้า
กดตัว กด ตัวไอ้เนี่ยตัวเขียวเขียวอะ
สีเขียวแล้วก็แต่มันไหนวะ
เอา ไม่พี่หันมันเป็นคนเล่นด้วยอะ
นั่นแหละเอาเล่นด้วยไปหรอก
ฮะ พี่หันเข้ามาเลยโอเค
แต่เพิ่งกดดิขอดูจะมีคนเพิ่มไหม
อ่ะเอาเข้าเก็บละ
มาทุกคนครับก็จะมีคนอีกคนนึงขึ้นมานะครับผมก็ไม่เป็นไรเล่นพร้อมกันเราจะไปลุยด้วยกันทุกคน
อือฮึ
ผมจะเล่นแค่เฟสเดียวนะครับทุกคนเพราะว่ากูกลัวผีนะฮะ
ใช่
ดูแล้วเฟสสอง
กลัวผีอะ
แค่เฟสแรกก็น่าจะหลอนแล้วฮะเฟสสองขอไม่เอาแล้วกันทุกคนเอาแค่เฟสแรกเนาะ น่าแต่เนาะ
ได้นะได้นะ แต่เฟสสองเล่นจบไปแล้ววะเด็ก
ไม่ครับมาแต้มเฟสแรกไงต่อครับผมเริ่มแต้มนำเลย
เฟสแรกอะแป๊บนึงหนูมันในนี่อยู่หนูยังหน้าจอดำอยู่เลย กดชิปหรือว่ากด L2 เป็นการวิ่ง
กด
ทุกคนจะมีไฟฉายแต่ไฟฉายของคนอื่นจะมองไม่เห็นไฟฉายของเรา
ถ้าจะไม่ผิดต้องไปไงวะ
ไอ้คนนี้แม่งก็เล่นเป็นว่ะพี่หันเดินตามหนูมา
กดอะไรวิ่งวะ กดอะไรวิ่งอะ
กดชิปชิปชิปเดินตามหนูมา หนูวิ่งก่อน
เอ๊ะกดชิปหรือกดเชียไม่ได้เลย
นี่นี่นี่เดินตามมา
ผมก็ยังไม่ค่อยเคยเล่นนะทุกคน อันนี้ป่ะ
พี่หันก็เปิดประตูเออเปิดประตูกดคลิก
เอาผิดประตูผิดประตูโทษโทษโทษ
เนี่ยเข้าไป
เฮ้ยทุกคนรอยเท้าใครอะ
รอยเท้าผีไง
เป็นผีผู้ชายตบหัวทิ่มจะเป็นผู้หญิงจับทางเมียให้ดูสัตว์
เป็นตัวเมีย
แต่ถ้ามีคำหยาบต้องขออภัยทุกคน แต่คนแล้วเดินตามรอยเท้านะเพราะแต้มเคยฟัง
พี่หันอย่าเพิ่งเดินเดี๋ยวหนูสายเดียวเอง
ไม่กลัว ไม่เอาพี่จะไปด้วยพี่ไม่เคยกลัวไอ้น้อง แต้มห้องน้ำแรกแต้มแม่มาดูห้องน้ำแรกก่อนดีกว่า
ไม่เคยกลัว
ห้องน้ำแรกพี่ว่ามีแจไปนะ เปิดได้บ้านเนี้ย
ล็อก
แล้วอันไหนไม่ไหนไม่ล็อกอ่ะ
ไอ้ตรงนั่นไงห้องน้ำ
ไหนวะ
น่ะ
แกเป็นมั่วเข้าใจปะ
ยา แล้ว ที่ผมเคยไปดูคลิปพี่แต่ละคนมาทุกคนแต่ว่าเนื่องจากว่าผมก็ไม่ค่อยนะ
เอ้ย
นึกแจ
เคยปิดประตู
เก็บฟึบโอเคเก็บแจไว้ทุกคน ไปทุกคนเราจะไปเปิดประตูไงต่ออ่ะ
ตามมา
เย่มันแพ
ไอแต้มเคยเล่น้ทุกคนไอแต้มเคยเล่นนะก็เลยจะให้น้องมันนำสอนนะ คน
แล้วมีห้องหนึ่งที่ผมสายเดี่ยวเกิน
ไม่คนเราจะไปด้วยกันวันนี้แต้มเราจะไปไหนเราจะไปตายด้วยกันเว้ย กลัวแล้วผีไอ้เหี้ย
โหยเสียง
phase แรกกูจะเล่นแค่ phase แรก phase เดียวจะไม่เล่น phase สองเพราะกูกลัว
เอาอะกลัวทำไมเนี่ยกลัวหนูเด็กกว่าทำไมหนูไม่กลัว
แต่สู้เขาแบบ
แกต่อไปไหน
พี่หันตาขาวอะ
สู้
พี่หันตาขาวอะ
มาเหอะมาไอสัตว์มาตบหัวเทิ่มเลยสัตว์พงไม่ได้จริงๆไอสัตว์มา อาจจะมีคำหยาบหน่อยโทษ
อืม
แต้มไปไหนไปด้วยกัน
กินเข้าไป ที่เลนบน โอ้เราลิงโคตร
แต้มเปิดดิ
ไม่ใช่กุญแจของมัน
แรงไอ้ ลิง
ห้องไหนอะ
ห้องนี้เปล่า
ก็ห้องนั้นมันต้องกดที่ลูกบิดอะเปล่า
นี่พี่หัน
ต้นซากุระ
ไปตรงต้นซากุระกันเลย
ต้นนั้นมีอะไรอะ
ไปเที่ยวที่ต้น ไม่มีมีแค่ผี
อ๋อเป็นรูปผีเหรอเป็นรูปอันนี้คือรูปผีเหรอ
อือหือ อือหือ
มันสวยไอเวน
พี่หันลองเข้าไปในห้องนี้นานๆดิ
เนี่ย
เนี่ยพี่หันลองเข้าไปในห้องนี้นานๆดิ
ไอ้สัตว์เราให้กูดูไก่เนี่ยโอ้ปากกล้ากวดอ่ะ
แอปฟินิ่งเออเฮีย
มันบอกว่า คุณห้ามอยู่ตรงนี้นานๆไม่งั้นคุณจะเสียชีวิต
อ๋อ อ๋อไปออกมา
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้มันจะมีผีอยู่หนูเคยฟังนิทาน
ผีแล้ววะอ๋อผีห้องน้ำอะนะ
ฮะ
ไม่เอาออกมาเหี้ยไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันมันนี่ก็
มันจะใส่ชุดแดงอ่ะ
แล้วจะถามว่าเลือกสีเหี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ
แม่งเรียกสีเขียวหลอด
ห้องนี้เป็นห้องเหมือนเป็นห้อง เหมือนเป็นโรงเรียนร้างใช่ป่ะอย่างเงี้ย ห้องนี้ป่ะ
ใช่โรงเรียนเหรอ
แจมห้องนี้ป่ะ
หึ
ห้องไหนอะ เนี่ย
พี่หันเข้าไปก่อนเลย ไม่เป็นไรหนูเข้าไปเอง
ไปด้วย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 กัน
เคพี่หันหนูเอากุญแจมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแต้มไอ้เหี้ยแต้มไอ้สัตว์แต้มไอ้เหี้ยแต้ม
อะไร มันก็ไม่มีอะ ข้างหน้าหนูมันก็ไม่มีอะไรเนี่ยอันนี้มันแค่รูปปั้นแค่รูปปั้นเอง
เหี้ย เหรอ อ๋อเหรอไอ้เหี้ยกูคิดว่าผีจริงไอ้เหี้ย
รูปปั้นนี่
ต่อยกูเปล่าไอ้สัตว์
รูปปั้น รูปปั้น
มันต้องบิ้วมันต้องบิ้วมันต้องบิ้วอารมณ์หน่อยเฮ้ย
อือหือ
อ่านดิแต้มอ่านภาษาอังกฤษโชว์ดิน้องอ่านภาษาอังกฤษโชว์ดิ
คุณต้องหนี คุณต้องหนีไปจากตรงนี้ไม่งั้นคุณจะโดนตามล่า
ไปสัตว์อยู่ตรงเหี้ย
ไปหนี หนีดิ
เปิดประตู
เจ็บไป เข้าห้องน้ำ
ไม่ไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
พี่หันพี่หันเห็นรูปปั้นตรงนั้นไหม
ไหนวะ
น่ะรูปปั้น
ไอ้แต้ม รูปปั้นเหรอ
เออ
มาเดี๋ยวพี่วิ่งใส่โชว์ไอ้น้อง
อือหือ
แต้มอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวพี่วิ่งใส่เองไอ้น้อง แต้มพี่ไม่กลัวมันหรอก
ไอ้ลูกปั้น
ไอ้แต้มมันกูกดวิ่งไม่ได้วะ
กดชิปค้าง โอเค
อ่ะไม่ได้ทุกคนนี่กูวิ่งก็ไอ้เฮียวิ่งทำไมวิ่งช้าจังไอ้เฮียแต่ทำไมตัวมึงสีแดงอะ
ตรงนี้มันมีไอ้นี่อยู่ไอ้นี่เป็นแสงสีแดง
ไอ้เฮียกูหลอนแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ตัวสั้นเลยเนี่ย
โอ้โห ตัวฉันแดงไงล่ะ
ไม่ สบายแต่ต้องมาเล่นไอ้เฮียไปทุกคนมาคน เดี๋ยวพี่เปิดเองน้อง
เอาอะ
ยา
พี่หันต้องเดินไปที่สะพานแล้วก็ลืมตากว้าง
ทำไมวะไอ้เฮียเอาหน้าออกทุกคนเขาได้ยินเสียงตึงไม่ต้องสงสัยว่าเป็นไรนะคน
ๆแม่งหูฟังหล่น
เก้าอี้หักไอ้เหี้ย
ก็เฮีย
แอมไอ้สัตว์อย่าเพิ่งเดินไปเดินพร้อมกัน
พี่หัน
แต้มไอ้เหี้ย
อะไร
มันต้องมีเหี้ยอะไรแน่เลยไอ้เหี้ยมึงบอกเงี้ย
ไม่มีเสียจริงอะไม่มีเลยเฮ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ทุกคน ไงต่อตรงไหมเหรอ
เมื่อกี้มันก็ไม่มีอะไรนี่
ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้ที่กูแอบเคยแอบมาเล่นเบื้องหลังมันมีตัวเหี้ยไม่ใช่เหรอไปงี้ไปไหนอะ
ตรงนี้มีกุญแจ
โอเค
ทางนี้มีประตู
ไอ้แต้มไปไหนวะไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่
แจ๊ก่อน มาแจ๊ก่อนดิ
พี่หันรับบทเหมือนคนไม่กลัวผีอ่ะ
ไอ้สัตว์ กูไม่ใช่หมอผีนะเหี้ย อ้าวอีเจ๊ดำมาดี คุณเป็นอะไรตายอะคุณ
อีเจอยู่ไหน
อย่าพูดถึงมันไอ้เหี้ยแต้มเราไปรวมตัวที่เดิมก่อน แต้มกูหลงไอ้เหี้ยมารับกูก่อนดิเหี้ยกูหลง
เอาเหรอพี่หันเดินตามทางมา
แล้วทางแม่งเหมือนมีอะไรให้เดินไอ้เหี้ยกูหลงแล้วเนี่ย
พี่หันฆ่าตัวตายเลยก็ได้เพราะว่าหนูมีกุญแจ
เอากลับแล้วกลับแล้วแล้ว เย่เจอแล้วไงเพื่อน
โอเคนี่หนูมีกุญแจ
เพื่อนมึงนำเลยเพื่อน
มึงนำเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยใส่หัวลูกบอกเนี่ยนุ๊กเนี่ย
ไปแต้มแต้มรู้ทางออกใช่ไหม
ไม่รู้
ไปแต้มพร้อมยัง ไป
ถ้าเราเจอรูปให้เราหนีนะ
มึงไปไหนมึงคอดิ เจอรูปหนีทุกคนเจอรูปให้หนีเลย อย่า เฮียเฮียเฮียแต้มแต้มหนีหนี
เนี่ย
ทางตันไอ้สัตว์ตัน
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
ตันตัน วิ่งกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้สัตว์
พี่หันตายเหรอ
ตายดิคอยเหี้ย
หนูก็ตาย
ไม่กูไม่ยอมต้องไปเอาแจใหม่ปะ
เอาดิ
แต่ไปเอาเลยไอ้สัตว์กูไม่ไปแล้วเหี้ยตั้งอยู่ตรงนี้กูคอยตรงนี้ไปมึงไปเอาแจมาเอาเพื่อนออกเลยไอ้เหี้ยเพื่อนกากว่ะไปเอาแจมาน้องชายพี่คอยนี่
กากว่ะ โอ้ยพี่หัน
มึงเดี๋ยวกูหลงทางอีกทุกคนให้แต่มากุญแจนะแล้วเพื่อนก็ออกไปแล้วทุกคน
เพื่อนมันออกไปไม่ดู เพื่อนกากกว่าเพื่อนออก
รู้สึกว่ากูไม่กลัวไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
อืม
รู้สึกไม่กลัวไงไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้สึกไม่กลัวไอ้สัส
เคพี่หันดูไหนเนี่ย
อยู่จุดเกิด
ข้างหลัง
เฮ้ไอ้เหี้ยไหนไปไหนต่อ
ฮะ
ไปไหนไปไหน
เมื่อกี้เราเจอตัวอะไรอ่ะ
รู้ไอ้เหี้ย ไหนวะไปรู้แล้วไหม มันต้องไปทางหนึ่งวะพี่ว่าพี่ไปทางนี้วะ พี่วิ่งทางนี้ดีกว่า เจอรูปไอ้สัตว์แต้มหนี ประตูเป็นไงกูคุยก่อน
อืมประตูก็เป็นประตูแบบธรรมดาแหละเราเคยจะผ่านหนูเคยจะผ่านแล้วแต่มันผีดัน jump scare
ไอ้เหี้ยแต้มผีอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าเดินกลับมา มีประตูป่ะแถวนั้นอะ
ไม่มีไม่มี
อยู่ไหนเนี่ย
กูวิ่งกลับมาจุดเกิดไอ้สัตว์กูกลัว
พี่หันวิ่งอยู่ไหนเนี่ย
วิ่งกลับมาจุดเกิด <laughs>
พี่หันดูได้ยินเสียง
แต่มันมีเสียงด้วยเหรอ เดี๋ยวกูเปิดเสียง
อาจจะเสียงดังติ้งนองติ้งนอง
โอ้ยเหี้ยเสียงอันนี้ก็มาบอกให้เหี้ย แต่ไปไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่นี่ พี่หันหนูจำได้ว่ามันจะมีเป็นนี่เนี่ย คำใบ้อะว่ามันเป็นทางยังไงอะ
ยังไงวะ คนหลอนไว้เหี้ยเสียงเนี่ย แต่ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะ
ไอสัตว์แต่มานี่มือนี่ไปไหนล่ะ
พี่หันมันมีไอ้นี่ปะคำใบ้ปะทางอะ
ไม่มีนะได้แต่พี่ไปทีหนึ่งไปแต่ลุย ไปก็เป็นวะ
ดูดิ
เหี้ยเสียงหัวใจแต้มหัวใจหัวใจเสียงหัวใจ
ได้ยินเสียงวิ่ง
แต้มกูวิ่งวนนี่เหี้ย
เอา
ไปไปไปมาคนไปพร้อมพร้อม
พี่หันลีเกา ลีก่อนเปล่า
ไม่รี
มีค่าวิ่งอะ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์มาผีกู ตกไปด้วยเหี้ยมาเหอะ
เห็นตัวผู้หญิงนะ
หลับตาได้สัตว์หลับตาได้กูอะวิ่งหลับตาเนี่ย แต้มหลัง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  กูตายแน่เลยเหี้ย
ทางนั้นเหรอ
กูทางตันแต้ม
ไม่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 มันยังไม่มา
รี stamina อยู่ไอ้สัตว์
พี่หันดูเจอประตู
เออตรงไหนตรงไหน
นี่ข้างหลังข้างหลัง
นี่เหรอ
อืม วิ่งไปเลย
แต้มเปิดเปิด เหี้ย ไอ้สัตว์เหี้ย
รอดละ
ต่อยกูไหมสัตว์ฮะต่อยกูไหม ต่อยกูไหม
ปิดประตูด้วย
เอ้าเฟสสองเหรอ
อ่ะฮะ
เหี้ยสัตว์
หึรอดนะ
นะครับก็จบเฟสแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
มีพีเดียวอะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอาจจะมีเพจ2นะไม่รู้สินะครับผมก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อือฮึ
Subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมใช่ไหมน้องแต้ม
ใช่ครับ
ครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ